สวัสดีครับผมวันนี้โจโจ้และผองเพื่อนนะครับ จะมาเอา Revo สี่คูณสี่ นะครับ แล้วก็ Ford Raptor นะครับ มาขึ้นเขาระเบิดหน้าแล้งนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าหน้าแล้งนั้นน่ะ จะต่างกับหน้าฝนแค่ไหนนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยมาตอนหน้าฝนแล้วนะครับ แบบว่าโหดสุดๆนะครับผม ถ้า แบบว่ารถไม่มี diff lock เนี่ย หรือว่าไม่มี winch ไม่มีคนช่วยเนี่ยแย่เลย ไปดูกันเลย เส้นทางส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นหินปนดินนะครับผม ก็จะสะเทือนมากครับผมดูจาก รถได้นะสั่นสะเทือนกันแบบคอโยกไส้นี่เครื่องในนี่ไหลไปรวมกันเลยนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็มีช้างป่านะครับแล้วก็แอบกลัวเล็กน้อยนะ ขึ้นมาได้สักพักนะครับก็จะเจอทางแยกนะครับซ้ายกับขวาให้เลือกทางซ้ายนะครับผมเพราะว่าทางขวาเนี่ยค่อนข้างจะโหดนะครับออฟโรดเนี่ยปั่นไว้สเละเลยนะครับผมเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนได้นะครับ คลิปวิดีโอบางช่วงอาจจะดูภาพ ไวๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าใช้การเร่ง speed นะครับบางช่วงใช้ เอ็กซ์ สาม นะครับบางช่วงก็ใช้ เอ็กซ์ หนึ่งจุดสอง นะครับประมาณนี้ส่วนใหญ่จะใช้ หนึ่งจุดสอง นะครับเพื่อให้คลิปมันกระชับแล้วก็ได้ภาพที่ครบถ้วนที่สุดนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้ขับเร็วกันขนาดนี้นะครับจะขับค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าค่อนข้างอันตรายนะครับทางก็แคบด้วยนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งที่สวยงามมากเลยนะครับ โจโจ้เคยมาครั้งที่แล้วนะครับขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยทริปนั้นชื่อทริปว่ารถบ้านก็ขึ้นเขาได้นะครับก็คือเราใช้รถบ้านเดิมๆเลยนะครับเป็นทั้ง automatic แล้วก็เป็นรถมีเกียร์นะครับเป็นเวฟเป็นฟีโน่เป็นซูเมอร์เอ็กเป็น เอฟ เอส เอ็กซ์ เป็นอะไรก็แล้วแต่ครับที่ไม่ใช่รถวิบากนะรถเดิมๆเลยมาก็ ขึ้นยากนะถึงจุดจุดหนึ่งก็คือต้องเข็นเลยแหละ นะครับ แต่ถ้าเป็นรถวิบากเนี่ยผมบอกเลยว่าที่เนี่ยสนุกนะครับแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ อยากสนุกนะต้องมีฝนสักนิดนึงนะครับให้ถนนมันเปียกๆนะมันก็จะลุยได้เล่นโคลนได้ได้ทดสอบสมรรถนะรถทดสอบตัวเราด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการแบบขึ้นไปถึงจุดหมายปลายทางแบบไม่ลำบากมากนะครับ ให้มาช่วงหน้าแล้งนะครับ หรือช่วงที่ฝนไม่ได้ตกเลย สัก หนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ขึ้นไปนะครับทางก็จะแบบแห้งๆขึ้นสบายนะครับแต่ถ้ามาช่วงหน้าฝนเนี่ย ผมขอบอกเลยว่า อย่ามาคันเดียวนะครับผม ควรมีเพื่อนนะทุกการเดินทางเราควรมีเพื่อนนะครับเพื่อน จะช่วยเรา เราจะได้ช่วยเพื่อนนะครับผม ที่นี่ฝนตกผมบอกเลยว่า off road only เท่านั้นนะครับ สี่คูณสี่ ธรรมดามาได้ไหม มาได้นะ แต่ต้องมาในช่วงที่หน้าแล้งนะ ผมเห็นหลายหลายคนแล้ว แล้วก็หลายคันแล้ว คือมาเที่ยวแล้วมันผิดช่วงอะ มาผิดช่วง ชีวิตเปลี่ยนนะครับ เลือกเลือกดีๆ ศึกษาเส้นทางดีๆนะครับ ผมไปมาหลายที่แล้วนะครับ เราไปตามรีวิวเขาอะแต่เราไม่ดูดินฟ้าอากาศนะครับ ถ้าเป็น ถนนแบบนี้นะ แห้งๆแบบนี้นะ กระบะสี่คูณสี่ทั่วไปมาได้นะครับผม ทางให้ดียกสัก หนึ่งจุดห้า นะครับกำลังสวยนะครับ รถเราเนี่ยยก สองนิ้วนะ ก็กำลังสวยเปลี่ยนยางมันก็ดีเลย แล้วรถสมัยนี้มันเทคโนโลยีมันล้ำมันมีดิฟล็อกมันมีอะไร เดิมๆเนี่ยก็ขึ้นมาสบายนะครับ ช่วงที่มีมีฝนเล็กน้อยนะครับ มีโคลนเล็กน้อย คันนี้ก็มาแล้วนะครับ ผ่าน ผ่านได้ ไม่ยากนักนะครับผมแต่ก็เกือบติดเหมือนกันนะ เกือบติดเหมือนกันแต่ก็ต้องลุยไปครับผม เพราะฉะนั้นเวลามาศึกษาเส้นทางให้ดีศึกษาดินฟ้าอากาศให้ดีนะครับผมจะได้สนุกแล้วก็ ไม่เศร้า นะครับ ไม่ต้อง ลากรถลงนะครับ เหมือนหลายๆคันหลายๆทริปที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่าซุ้มกอไผ่นะครับ ซึ่งเป็นทางลาดลงไปนะครับ แล้วพอฝนตกเนี่ยตรงนั้นมันก็จะเป็นแอ่งนะ เป็นเหมือนทางน้ำอ่ะ แล้วก็เป็นทางช้างเดินด้วยนะ มีรอยเท้าช้างเยอะมากนะครับผม ยังไงนะ ฝนตกเนี่ยมันก็จะมีหมอกนะทุกที่นะครับ แล้วที่เนี่ย ขึ้นตอนเช้ามืดนะ มาพบหมอกกันตอนเช้านะประมาณ หกเจ็ดโมงอ่ะ สวยงามมากๆนะ แต่ ช่วงนี้อันตรายนะ ไม่แนะนำให้มาตอนมืดนะครับ เพราะว่ามีช้างป่านะครับผม ยังไงก็ไปดูภาพเก่าๆกันเลยนะครับ ว่าทางมันโหดแค่ไหนนะครับผม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไปดูกันเลย
I just wanna love, we don't gotta fuck. You can be on the other side, maybe we can meet, but hey, you know what I mean? I'm just tired of all this bullshit. I just wanna love, we don't gotta fuck. You can be on the other side, maybe we can meet, but hey, you know what I mean?
ถึงแล้วครับผม ลานร่มบินเขาระเบิดนะครับ บ่อทองชลบุรีนะครับ วันที่เรามาเนี่ยก็ไปตรงกับวันที่ทางนิสสันเนี่ยครับเขาจัดทริปนะครับให้กับลูกค้า ขึ้นมาทดสอบสมรรถนะของรถนะครับ แต่จริงๆแล้วผมอยากให้เขาอ่ะ มาช่วงที่มีฝนสักหน่อยนะครับ จะได้มีโคลนนะครับ แล้วก็จะได้เป็นการทดสอบรถแบบแท้จริงนะครับ แล้วก็ทดสอบศักยภาพของคนขับด้วยนะครับ แต่แนะนำให้มีฝนตกสักเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้ามาช่วงหน้าฝนเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่ามายากครับผม ต่อให้รถสมรรถนะดีนะครับ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนยาง ไม่ได้ลงแม็ก ไม่ได้ยกสูงนะครับ ไม่มีดิฟล็อกผ่านยากครับผม เราจะไปทำอาหารกินเลยครับผม ไก่ย่างอร่อยมาก กินเสร็จแล้วเราก็จะกลับกันเลยนะครับ แบบว่าวันว่างๆสุดยอดไปเลยครับผมกับไลโน่ พัทยานะครับ กินอิ่มแล้วก็กลับเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพตอนกลับมาให้ชมเล็กน้อยนะครับผม ยังไงนะครับ ชมคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืม ติชมนะครับ มีคำถามถามมาได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โจโจ้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีคลิป อีกเรื่อยๆนะครับ เขาระเบิดก็มีนะครับ เรามาหลายรอบ มีคลิปช่วงหน้าฝนด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ ตอนนี้ตัดไม่ทันนะครับ ตอนนี้ตะเวนเที่ยวไปทั่วนะครับ ไปนครนายก ไปวัดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโจโจ้เป็นสายมูเตลูนะครับ เป็นสายความเชื่อนะครับ เราจะมีคลิปที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ติดตามดูไปได้เลยเรื่อยๆ ยังไม่จบแค่นี้นะ เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนนะ ใกล้จะถึงตรงที่เรา ลุ้นระทึกแล้วนะครับ เราจะลงไปปั่นโคลนเล็กน้อยด้วยรีโว ส่วนแรปเตอร์นะครับ เขาบอกสบายๆนะครับ แต่เขาขี้เกียจล้างรถนะ เขาก็เลย ขอถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ
ลึกไม่ใช่ลึก
แม่งล้อ ล้อหลังลอยกว่าล้อแรก ล้อหน้า
แหม่คันหน้าเขาเหยียบหน้าดูเลยอะ
จริงๆฟันว่ารถฟันก็มาได้นะเว้ยนะ
ไม่ไหวตรงที่ขึ้นเมื่อกี้เราไม่รอด
เออ
ไม่ได้เมาเหล้าแล้วสักพักเมารถ
เมาทาง โอ้ my god อืมรวมกันอยู่ข้างล่างแล้วตอนเนี้ย อืม ไอที่กินเข้าไปเนี่ย โอ้ยพี่เจษฝีมือแม่งสุดสุดยอดเลยอะ
อะไรอะ
กับข้าว โอ้ยสุด
นี่เลยนะพี่รัต
เอออย่าไปเลยมีน้อย
ปึ๊บนี่เลยนะ
เออ
มันเลอะพอนะเทียน ต้องเลอะ
อุ้ย
มาจากที่รอบนั้นโอ้โหเต็มกระจกเต็มหลังคานะ
ล้างมากเลยเวลา
ปั่นอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้แบบ
ติดแล้วนะ
แล้วแต่ว่า
เออโยกโยกโยก
แค่ตรงนี้
เฮ้ยพี่เขาไปว่ะ ไม่ลุยเหรอ
โอ้
มันเล็กกว่าเรา
โอ้ยเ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 อ้ยติด
มันน้อย แค่นี้แหละ
โอ้ ทะลึ่งจริงดีนะถ่ายคลิปไว้ให้มันอ่ะ
มันเยอะ
เดี๋ยวส่งให้เบสมัน
ต้องเละกว่านี้อีก รอบนั้นอ่ะเละจนไปถึงนู่นถึงเนินนู่น
โอ้ ลุ้นช้าง อืม จะบอกว่ามันกว่าไปดอยเพราะผมตกอีกอะเจออย่างเงี้ย
อีกสักสองสามเดือนค่อยมาใหม่นะพี่นะ ให้ฝนลงลงหน่อย
รอบหน้าหนูจะทำการบ้านมาดีหนูเอาชุดมาเปลี่ยน ร้อนเรื่องเรื่องอะ